ความรู้ใหม่ม่านรูดไม่มีผ้าห่ม
อืม
คือถ้าบอกเขาชั่วคราวนะเขาไม่ให้ผ้าห่มนะถ้าบอกว่าค้างคืนเขาถึงจะเอาผ้าห่มมาให้
อืม ค่ะ
ค้างคืนราคาหนึ่ง
เพื่อข่าวละครั้ง
ชั่วคราวราคาหนึ่ง
อืม
เข้าไปบ่อยเพราะว่าต้องไปอาบน้ำอาบท่าเพื่อถ่ายรายการต่อ
อืม
ถ้าพ่อเริ่มขึ้นไปนอนแล้วแบบไม่หลับนะตีสองตีสามบางทีไม่หลับนะแล้วพ่อไม่หลับไม่เท่าไหร่นะพ่อต้องปลุกแม่ด้วยนะถ้าพ่อไม่หลับ
อืม
พ่อเคยกลนแบบตัวเองตื่นนะ
ค่ะ ตายละคนน้อย
อยากรู้ว่า นอนกันควรยัง ยังยังอ๋อแสดงว่านอนน้อยเนี่ยแสดงว่านอนน้อยปกติเรานอนเนี่ยห่มผ้าไหมทุกคนห่มผ้าถูกปะ
<laughs> เอาอย่างนี้ก็ได้อะ
ห่มผ้า
โอ้
ห่มผ้า
โหมดิ
ทำไมเรานอนไม่ห่มผ้าไม่ได้วะ
ไม่ได้อะมันเหมือนเคว้ง
มันเคว้งไหมเออ
เออแปลกไหม
มันเคว้ง
ถ้าไม่ถ้าไม่ห่มผ้าก็ต้องมีอะไรเกาะสักอย่าง
การนอนการนอนไม่ห่มผ้าเนี่ยเป็นทั้งโลกไหมพ่อว่าเป็นทั้งโลกนะ
เออก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
โลกใบนี้เลย
ฝรั่งเนี่ยฝรั่งนอนห่มผ้าเหมือนกัน
ก็ไปดูในหนังเนี่ย
ห่มดิห่ม
ห่มทุกคนเลยฝรั่งอ่ะ
ห่มไทยเออใช่ใช่ใช่
คือแปลว่าทุกคนนอนต้องห่มผ้านะ
หรือมีอะไรสักอย่างก็ได้ที่คลุมตัวเรา
เออ
อืม
อาจจะเป็นลังกระดาษหรืออะไรก็ได้
คือไม่
อ่าอ่า
แต่ขอให้ให้คลุมตัว
อ่าคือเหมือนแบบการห่มผ้านี่มันเป็นสิ่งสิ่งที่แบบว่ารู้สึกว่าเนี่ยปกป้องปลอดภัยเปล่าวะ
หรือว่าเหมือนอยู่ในท้องแม่
ใช่
เคยดูไหมในใน หนังอ่ะห่มผ้าแล้วผีอยู่ในผ้าห่มอ่ะ
อยู่ในผ้าห่ม
เฮ้ยโอ้โอ้ยก็เกินไป
มี มี
ไอ้ผีก็เกิน
ดู
มีนะเอ้ยมีนะคุมโปงอ่ะแบบอยู่เงี้ยแล้วคุมโปง
ไป ผี อ่า อ่า
แล้วหันมา อ้า อยู่ใน
แล้วจะเห็นเหรอฮะ มันมืดอะ
อ้าว
หนัง
นอน
คุณสุสุนันท์บอกว่าใช่ไปไหนไม่มีผ้าห่มนอนไม่หลับต้องขอต้องหาผ้าอะไรมาห่มก็นี่ไงโรงแรมม่านรูดนะ
อืม อ่ะ
ไม่มีผ้าห่ม
มันไม่แจกผ้าห่มนะ
อืม
จริง
ทำไมอะ
มันไม่ค้างคืนเลยชั่วคราวสามสามชั่วโมงไงมันไม่แจกผ้าห่มนะถ้าจะนอนค้าง
อ๋อ
ทำไมรู้ละเอียดจังเลย
คืน มันถึงจะเอาผ้าห่มมา
<laughs> ทำไมพ่อรู้ฮะ
ไอ้ลี่พาไป
อ๋อ
ไอ้ลี่ให้กูรู้นะไม่ชวนกู
เอาลี่
พ่อไปเพราะว่าต้องต้องไปถ่ายรายการแล้วก็ไป
ศึกษาอ
ก็ไปถ่ายรายการก็
ืม
อาบน้ำเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ก็ต้องไปเข้าลงตามม่านรูด
ง่วงๆเออ ไปถ่ายรายการตามต่างจังหวัดไม่มีโรงแรม
ใช่ใช่
เปาเคยไปนอนนะเอ้ยแต่แต่ยังหนูไปพักม่านรูดก็จริงค่ะแต่ว่าแต่ว่าจริงจริงพักว่าในม่านรูดเลยเพราะว่า
ก็ไปนอน
ครับ
มันไม่มีโรงแรมแล้วอะแล้วคือแบบว่าเขาเขาก็มีผ้าห่มให้อันนั้นคือค้างคืนค้าง
เออ ก็เขารู้ค้างคืนไง
ค้างคืนปะล่ะ
คืน
ถ้าค้างคืนเขาจะเอาผ้าห่มมาให้ไง
อ๋อ
ชั่วคราวหรือค้างคืน
ผ้าห่มด้วยกับสบู่
ห้องหนูเป็นไอ้นี่เลยทาซาน
เกี่ยว
คือไง
ห้องป่า
เป็นไง
ห้องห้องห้องปราสาท
อ๋อเดี๋ยวนี้เขา
เป็น
ปราสาท
มีม่าน
ป่า
ป่า
รูดเป็นแบบ adventure จะมีตุ๊กตุ๊กหรือจะเป็นป่าหรือจะเป็นสนามมวย
ใช่ เขาให้เลือกได้ เออ
อ๋อโอ้ไม่เอาอย่างนั้นนอนไม่หลับ
ทาซาน <laughs> แล้วที่นอนก็จะเป็นไม้ไม้อะไรเงี้ยเหมือนอยู่ในท่อนซุงอะไรเงี้ย
นอนไม่หลับ
มี
adventure อย่างเงี้ย
มีมีเถาวัลย์
เอเวนเจอร์เอเวนเจอร์มีถาวัตมีอะไร
โผล่
เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่ามันมันแสดงว่าผ้าห่มมันเป็นเรื่องสำคัญนะพี่สมจิตบอกว่าผมเคยไปนอนครับกระจกรอบห้องเลย
อ่า
มึงนอนในตู้ปลาเปล่าสมจิต
มัน
กระจกรอบห้องเลยตกใจตายเลย
อืม
กระจกรอบห้องเลย
นี่เดี๋ยวคนต้องไปลองดูกันนะว่าม่านรูดแจกผ้าห่มหรือเปล่า
ความรู้ใหม่ม่านรูดไม่มีผ้าห่ม
อืม
คือถ้าบอกเขาชั่วคราวนะเขาไม่ให้ผ้าห่มนะถ้าบอกว่าค้างคืนเขาถึงจะเอาผ้าห่มมาให้
อืม อ่ะ
ค้างคืนราคาหนึ่ง
เพื่อข่าวละหัน
ชั่วคราวราคาหนึ่ง
อืม
เข้าไปบ่อยเพราะว่าต้องไปอาบน้ำอาบท่าเพื่อถ่ายรายการต่อ
อืม อุ้ยจังหวะได้จังหวะได้
ยินเสียงแว่วๆไหมเมื่อกี้นี้ที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงเมียผมเอง
แม่
อีน็อตบอกว่าม่านรูดคืออะไรเหรอครับผมสงสัยมานานแล้วเพื่อนชอบแซวกัน
อ่า
มันเป็นโรงแรมชนิดหนึ่งลูกมันเป็นโรงแรมชนิดหนึ่ง เดี๋ยวโตมึงก็รู้
<laughs>